สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 1 2 3 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤษภาคม 2564 ขึ้น 3 ค่ำเดือน 7 ปีฉลู วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะครับ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตานะ <coughs> โอเคมาพูดถึงในเรื่องของความฝันในแรม3ค่ำ ความฝันในแรม3ค่ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะในดวงชะตานะครับ แล้วก็มาถึง ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวัน พฤหัสบดีเป็นสวัสดีมากสระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเป็นเทวดารักษา ตัดผมใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดี จะมีโชคมีลาภนะครับ โอเคมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ ใบที่ 13 นะครับ ช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้หากมีการร่วมมือทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆก็จะประสบผลความสำเร็จแต่ไม่ควรที่จะใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่นะครับอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ ความคาดหวังของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จสมหวังท่านได้รับการ ร่วมมือการสนับสนุนจากผู้อื่นนะครับ ในเรื่องของความรักมีความราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับท่านจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีมากนะในเรื่องของการ สมัครงานทำนะครับท่านก็จะได้งานทำตามที่ท่านต้องการนะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่ นะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญเลย กดไลค์กด Subscribe นะกดแชร์คลิปให้กับอาจารย์ด้วย นะครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์คลิปให้กับอาจารย์นะ ขอให้สวยรวย หล่อด้วย <laughs> มีโชคลาภเข้ามามากมายเลยนะครับ โอเคอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาว 2D กันเลยนะครับว่า ดวงชะตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างดวงชะตาประจำในวันพฤหัสบดีนะครับหรือถ้าตามเกณฑ์อายุโหรถ้าดวงชะตาใครตกที่ภูมิพระพฤหัสบดีดวงชะตาในวันนี้นะสีที่ควรเว้นก่อนเลยนะครับก็คือเว้นสีม่วงสีม่วงไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้นสีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือ สีแดงนะครับสีบานเย็นได้นะสีที่รองลงมาก็คือสีเขียวนะครับสีเขียวอัญมณีก็คือทองคำนะเพราะฉะนั้นทองคำได้นะครับเพชรหรือทับทิมก็ได้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับดาวเสาร์นี่เป็นกาลกินีสัญจรประจำวันนะเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาจนแทบตั้งตัวไม่ติดหรือปัญหาเก่าๆจะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตาหรือเจ้าชะตามีเกณฑ์การที่อาจจะต้องขายบ้านทรัพย์สินที่ดินต่างๆไปนะครับมีเรื่องเสียทรัพย์ให้ระวังการถูกกระทำจากเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับและดวงชะตาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยนะครับห้ามไปงานศพนะในดวงชะตาแล้วก็ห้ามใส่สีดำสีออกมืดๆนะครับดวงชะตาคุณไม่ค่อยดีแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใส่สีที่มีแสงสว่างถึงจะดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับหรือตามเกณฑ์ดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่าคุณเป็นสี ในดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่าจะมีโชคลาภนะครับเข้ามาแบบง่ายๆจะได้อย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันต่อมาคนเกิดในวันจันทร์นะครับถือว่าดวงชะตาคนที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้เจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้นจะมีเพื่อนนะครับหรือคนรอบข้างนี่ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าและมีโอกาสที่จะมีเงินทองทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้ดาวจันทร์อยู่ที่ไหนคุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองมีความมั่นคงนะครับต่อมานะครับคนที่เกิดในวันอังคารถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเหน็ดเหนื่อยกับความมุ่งมั่นตั้งใจแต่จะต้องมีความเพียรความพยายามมากขึ้นนะครับซึ่งก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยได้รับผลตอบรับกลับมาไม่ค่อยที่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรนักนะอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับคนรอบข้างซึ่งเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่มีลักษณะผิวสองสีรูปร่างท้วมพูดจาไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยมีหางเสียงเป็นส่วนใหญ่นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธนะครับคนเกิดในวันพุธเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารจะส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมหรือช่วยเหลือจากสังคมทั่วไปหรือคนรอบข้างหรือมีผู้ใหญ่ที่มีลักษณะเป็นคนที่พูดคุยเก่งผิวขาวรูปร่างท้วมใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อยใช้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมเจ้าชะตาเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถในด้านของวิชาการเพิ่มมากขึ้นแม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่คบหาอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังคมที่มีความรู้หรือเป็นนักวิชาการเป็นเจ้าหลักการหรือเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้ากฎระเบียบกฎเกณฑ์หรือจู้จี้จุกจิกมีระเบียบมากขึ้นต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเข้าไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลนะหรือถ้าคุณไม่ได้เจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะไปเยี่ยมผู้ป่วยก็ได้นะที่โรงพยาบาลให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิดรวมถึงในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ถือว่าฐานะทางด้านการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้คนรอบข้างหรือมีความศรัทธาให้ความนับถือหรือเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้นจะทำให้เจ้าชะตามีชื่อเสียงและมีอำนาจบารมีนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายในสิ่งต่างๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับวันนี้ดาวอิทธิพลดาวพระจันทร์ก็จะทับกับดาวพุธนะ จันทร์ทับดาวพุธเนี่ยช่วงเวลา 10:13 น.นะครับเพราะฉะนั้นจันทร์ทับพุธดี จะมีเสน่ห์มีมิตรมหาสู่ได้ลาภนะ และดาวจันทร์ทับดาวพระราหูช่วง 12:33 น.ในช่วงนี้แหม แต่ละคนนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะอาจจะมีการถามไถ่จากเจ้าหนี้ <laughs> มันมักจะแม่นนะแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับเขาจะถามไถ่เป็นไงมั่งตกลงยังไงเมื่อไหร่ว่ามาอะไรเงี้ยนะ ก็แหมรู้เลยนะต้องมีคนมา <laughs> โทรมาทวงอาจารย์บอกอาจารย์ส่งยังแหมส่งแล้วจ้าส่งแล้ว นะ ต่อมานะครับดาวพระเกตก็จะย้ายราศีนะดาวพระเกตย้ายราศีเนี่ยนะในวันนี้นะครับช่วงเวลา 12:46 น.ดาวเกตก็เข้าสู่ราศี กันนะครับเล็งชาวลัคนาราศีพฤษภในดวงชะตาเล็งชาวลัคนาราศีมีนนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จในดวงชะตา ชาวราศีกันคุณก็จะมีเซนส์ลางสังหรณ์ในช่วงนี้คุณควรที่จะรับพระเกศนะชาวลัคนาราศี กันชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับจะเป็นผลดีในดวงชะตาหรือทั้ง12ราศีก็ได้ นะ ก็ให้คุณจุดธูป9ดอกเตรียมผลไม้9ผลก็พอ นะครับไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะแหมถ้าคุณเป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นคนรวยคุณอาจจะเอาผลไม้9เข่งใช่ไหมมาเป็นเข่งๆเลย <laughs> นะให้คุณจุดธูป9ดอก แล้วก็สวดพระคาถาบทดีนะครับ ตั้งนะโมสามจบอิติปิโสภควาพระเกศจามัสมิงจัพุทธคุณังจธรรมคุณังจสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะลพังพระวันตุเมนะครับ สวดแบบนี้9จบ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอถวายแด่องค์เทวดาพระเกศขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรให้กับข้าพระเจ้าชื่ออะไรคุณก็บอกชื่อท่านไปนะแล้วเสร็จแล้วคุณก็ขอพรอะไรก็ได้เลยนะสุดแท้แต่นะครับ เดี๋ยวให้มีเวลาว่างสักนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์จะเอาบทสวดนะสำเร็จรูปโพสต์ไว้ให้นะครับในทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับรอนิดนึงนะ โอเคอันนี้มาดูตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับโดยรวมดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานของชาวราศี เมษนะแต่ดาวประจำตัวของคุณในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยคุณจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากนะครับในดวงชะตาในเรื่องของการเงินถือว่าคุณทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตาของคุณนะคุณก็มีเกณฑ์การที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะกับคนในครอบครัวนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานถือว่าคุณจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นะครับถ้ามีเกณฑ์การติดต่องานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง เรียกเงินก่อนนะต้องจ่ายตังก่อนนะสำคัญเลย นะครับไม่ใช่ว่าคุณส่งของก่อนตังมาทีหลังเนี่ยมีโอกาสศูนย์นะในโดยตาเพราะฉะนั้นยื่นหมูยื่นแมวดีที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของการเงินการทองของชาวราศีพฤษภเนี่ย นะอิทธิพลดาวการเงินในวันนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา ส่วนในเรื่องของความรัก นะครับถือว่าคนรักคู่ครองก็เป็นคนที่ขยันในการทำมาหากิน นะคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีรักครั้งใหม่ด้วยนะในดวงชะตาคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนในเรื่องของการงานในวันนี้ถือว่าได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับการเงินก็ได้เงินพอได้มาเสร็จปุ๊บจ่ายทันทีบางทียังไม่ได้หายใจหายคอเลยนะส่วนในเรื่องของความรักในวันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะครับมีโอกาสได้พูดคุยนู่นนี่นั่นนะปรับความเข้าใจกันในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาในวันนี้นะครับให้คุณดูแลสุขภาพของตัวเองนิดนึงในการทำงานของคุณเนี่ยนะอาจจะหักโหมไปนิดนึงนะครับต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการเงินของคุณในวันนี้นะถือว่าคุณจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินการทอง คุณจะต้องกล้าในการตัดสินใจนะครับแต่ว่าคุณจะลงทุนหรือไม่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะแต่ในเรื่องของความรักวันนี้ไม่ค่อยดี ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะในเรื่องของความรักของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ในดวงชะตาเนี่ยวันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการงาน คุณมีโอกาสนะครับที่จะได้ขยับขยายมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าได้เงิน นะในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของความรักนะครับให้ระวังคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนิดนึง นะชาวลัคนาราศีสิงห์ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันในเรื่องของการงานจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณ นะครับถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีคนหยิบยื่นมือมาช่วยคุณในทางลับนะ ในเรื่องของการเงินการทองคุณเนี่ยคุณจะต้องใช้ความคิด สติปัญญาให้มากนะในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะดีเต็มที่สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเอาเวลาไปลุยในเรื่องของการหางานหาเงินดีกว่านะ ชาวลัคนาราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลชาวราศีตุลในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานในวันนี้ นะครับอิทธิพลดาวงานเนี่ยเป็นมรณะ เพราะฉะนั้นดวงคุณถ้าติดต่องานต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ คือบางคนเนี่ยคุณนั่งอยู่กับที่นะอยู่กับไม่ได้ไปไหนแต่คุณมีการโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นทางไกลแค่คุณกดโทรศัพท์สัญญาณก็ยิงขึ้นไปสู่ดาวอังคารเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นทางไกลเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารอะไรก็แต่นะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคง นะครับแต่วันนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษในดวงชะตาของคุณ นะส่วนในเรื่องของความรัก ในดวงชะตาของคุณนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะโรคประจำตัวของคู่ครองของคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกวันนี้ให้คุณระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับสะดุดลื่นหกล้มในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์การที่จะทำธุรกรรมนะแต่มันก็จะเป็นหนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็บริหารจัดการการเงินของคุณได้ดีส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะบางทีคำพูดคำจาอาจจะแรงเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นก็พูดเบาๆหน่อยนะในดวงชะตาถนอมน้ำใจกันนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูในดวงชะตาในวันนี้ทั้งในเรื่องของงานถือว่าดีจะมีรายได้และผลประโยชน์ที่ดีในดวงชะตาคุณแต่คุณรู้สึกว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันอาจจะน้อยไปนิดนึง นะในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของความรักในวันนี้นะครับถ้าใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองมาก่อนหน้านี้วันนี้สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวกัมมะก็อยู่ในภพปุตตะเพราะฉะนั้นงานหรือสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จมีชื่อเสียง นะแต่ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของ อุปสรรคต่างๆในเรื่องของเอกสารสัญญานะครับ วันนี้ในดวงชะตาก็จะมีรายรับเข้ามาด้วยนะในดวงชะตาก็ถือว่าดีนะครับในเรื่องของความรัก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เหตุผลในการพูดคุยกันถึงจะดีในดวงชะตา นะต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานในวันนี้นะครับให้คุณทำงานสบายๆอย่าไปคิดมากปล่อยวางเข้าไว้ดีที่สุดนะไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอะไรมากมายเพราะฉะนั้นทำงานของคุณให้ดีเข้าไว้นะครับในเรื่องของการเงินถือว่าคุณจะมีโชคลาภลอยเข้ามาประสบผลความสำเร็จในดวงชะตาของคุณ นะครับคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยก็จะนำโชคลาภมาให้ด้วยนะ ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับวันเนี้ย ให้ระวังนิดนึงอาจจะมีคนคอยแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนในดวงชะตาในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกก็ต้องคอยเป็นคอยไป นะดีที่สุดไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของการเงินในวันนี้คุณอาจจะรอคอยเงินทองอยู่นะ คุณอาจจะรอเงินอยู่ นะ เพราะฉะนั้นก็สาธุขอให้ได้ <laughs> นะในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยจะต้องขยันให้มาก ในการหาเงินหาทองอยู่ต้องเหนื่อยนะครับ ในดวงชะตาถึงจะได้เงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันวันนี้ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วทั้ง 12 ราศีเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ใบที่1นะครับ ชุบใบที่2ชุบใบที่3โอเค ให้เวลา10วินะเริ่ม <coughs> เช็คหอซาสี่โหฉิกป่วยก็จับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า Justice นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเกณฑ์การที่ต้องตัดสินใจด้วยเหตุและผลต้องใช้ความคิด หรือคุณอาจจะปรึกษาทนายความหรือมีเรื่องในเรื่องของเอกสารหรือธุรกรรมต่างๆในวันนี้ก็ได้ นะครับในเรื่องของงานคุณการเงินก็จะได้เงินจากสัญญาข้อตกลงต่างๆความรักคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ดีนะกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเดียวกันนะในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมา คนที่เลือกไพ่ใบที่2คุณได้ครับ The Hangman อึดอัดทุกข์ใจขมขื่น นะทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องอดทนจำยอมไปในดวงชะตาคุณถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับแพทย์พยาบาลหมอ นะวงการบันเทิงถือว่าดีนักข่าวก็ดีนะครับในเรื่องของการเงินมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาและอุปสรรคระวังการถูกเอาเปรียบเรื่องการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟนเป็นธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นมีสติเข้าไว้มีสติและสตังก็ต้องมีด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ครับ King of Swords เป็นคนที่จริงจัง นะในดวงชะตาเนี่ยทำอะไรก็ทำจริงในกล้าในการตัดสินใจ นะครับในดวงชะตาคุณเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้อง รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะครับในเรื่องของการเงินถือว่าสภาพคล่องเนี่ยอาจจะตึงตัว นะครับแต่ก็จะมีรายได้เข้ามานะในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวในอดีตนะครับว่าคุณจะทำอย่างไรดี จะคบต่อดีไหมหรือจะไม่คบประมาณนี้นะในดวงชะตาคุณเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคิดมาก นะครับทำใจให้สบายๆปล่อยวางเขาไว้ดีสุดสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับถ้าไม่ใช่คู่แท้เดี๋ยวมันก็ไปของมันเองนะถ้าใช่คู่แท้เดี๋ยวก็มานะครับ โอเคนะนี่คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมทั้ง12ราศีถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ